วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ณ ห้องแม่จันหอมนายธีระอัมพูนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกเป็นประธานในการประชุมคุณครูผู้ปฏิบัติหน้าที่ในงานบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ถึงการซักซ้อมความเข้าใจในการเตรียมงานและการดำเนินกิจกรรมเพื่อให้เกิดความสำเร็จเรียบร้อยเป็นไปด้วยความราบรื่นครับ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีณห้องเรียนอาเซียนศึกษานักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งจุดสี่ ได้มาเรียนรู้เรื่องประเทศในประชาคมอาเซียนซึ่งคุณครูอาทิตย์แย้มเสมอหัวหน้าอาเซียนศึกษาเป็นคนสอนให้กับนักเรียนนักเรียนได้รับความรู้ในกิจกรรมต่างๆที่คุณครูจัดให้ด้วยความสนุกสนานและร่าเริงแจ่มใสครับ เวลา สิบนาฬิกาครับณบริเวณลานคอนกรีตหน้าห้องเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สองจุดหก คุณครูธนกรสายบัวได้นำนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สองจุดหก ปฏิบัติกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องมหัศจรรย์แห่งฟองสบู่นักเรียนตื่นเต้นใฝ่รู้สนุกสนานกับการได้ลงมือการกระทำด้วยตนเองอย่างใจจดใจจ่อครับได้ความรู้อย่างจดจำทีเดียวครับ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องพยาบาล คุณครูศรีนพรสุวรรณศรีให้การต้อนรับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวรอซึ่งได้เดินทางมาติดตามการให้วัคซีนโปลิโอซ้ำในนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกลุ่มเป้าหมายครับเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันป้องกันโรคโปลิโอการเงินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ และในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีณห้องประชุมหนึ่งครับนายธีระอัมพูนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกได้ประชุมคุณครูหัวหน้าระดับเกี่ยวกับการดำเนินงานกิจกรรมของโรงเรียนทั้งสี่ฝ่ายงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนในชั้นเรียนถึงกิจกรรมต่างๆของนักเรียนโดยให้เน้นย้ำในสิ่งที่สำเร็จผลถึงนักเรียนจะได้มีความรู้ควบคู่คุณธรรมตลอดจนมารยาทและอนามัยที่ดีสมกับดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาครับ ณ สำนักประชาสัมพันธ์เขต สี่ พิษณุโลกหรือโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ได้จัดให้มีการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ เก้า ครับ ซึ่งมีคุณครูโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนั้นแจ้งชื่อความประสงค์ไว้ สิบสี่ คนด้วยกัน การงานนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่นะครับชมรมอาเซียนศึกษาซึ่งก่อตั้งโดยคุณลุงโกรงนั้นได้นำนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกและโรงเรียนจากกันบุญนะครับมาฝึกเป็นมัคคุเทศก์น้อยเพื่อให้ได้ฝึกสนทนาภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติเจ้าของภาษาครับในนับเป็นกุศโลบายที่ดีน่าชมเชยมากทีเดียวครับ วันจันทร์ที่สองธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีณวัดโพธิญาณครับโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกโดยการนำของนายธีระอัมพูนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกและคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับได้นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกมาบรรพชาสามเณรและบวชศีลจารินีครับซึ่งมีการปลงผมนาคจำนวนเก้าคนด้วยกันโดยคณะผู้บริหารคณะครูและผู้ปกครองดำเนินการปลงผมครับ จากนั้นครับนิมนต์พระคุณเจ้าทำการโกนผมให้กับนาคแก้วทั้งเก้าคนนะครับเพื่อเป็นการเตรียมตัวบรรพชาเป็นสามเณรกันต่อไปครับ จากนั้นนะครับประธานในพิธีได้แก่ดรบุญรักษ์ยอดเพชรครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งครับได้ประกอบพิธีถวายราชสักการะต่อพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าครับเป็นการเริ่มพิธีบรรพชา สามเณรและศีลจารณีนักเรียนชั้นป หก นั่นเองครับ จากนั้นครับนายธีระอัมพูนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน บวชศีล จารินีและบรรพชาสามเณรครับซึ่งได้รับเกียรติจากผู้ปกครองตลอดจนหน่วยงานต่างๆนั้นมาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ จากนั้นดอกเตอร์บุญรักษ์ยอดเพชร ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานนะครับในการบรรพชาสามเณรและบวชศีลจาริณีจากนั้นได้ถวายพระไตรให้กับนาคแก้วทั้งเก้านะครับพระคุณเจ้าได้นำผู้ปกครองอโหสิกรรมต่อนาคและศีลจาริณี จากนั้นก็ได้ถวายพระไตรให้กับนาคกันนะครับ จากนั้นครับได้ทำการแห่แหนเจ้านาครอบอุโบสถจำนวนสามรอบนะครับนำโดยประธานในพิธีคณะผู้บริหารคณะครูและผู้ปกครองของนาคตลอดจนตัวเจ้านาคจำนวนหนึ่งร้อยแปดคนนะครับการงานเป็นด้วยความเรียบร้อยครับ และในเวลาต่อมาครับ เจ้านาคทั้งหนึ่งร้อยแปดคนได้กล่าวคำขอบรรพชาต่อพระอุปัชฌาย์พระอุปัชฌาย์ได้ทำการบรรพชาให้กับนาคจนเป็นสามเณรและครองพระไตรจีวร ครองศีลสิบจนเป็นสามเณรอย่างครบถ้วนครับจะถือศีลสิบจำนวนสามวันด้วยกันครับ ต่อจากนั้นนะครับก็ได้ดำเนินการบวชศีลจารณีโดยพระอุปัชฌาย์ได้ทำการบวชให้ศีลจารณีนั้นขอคำขอบวชนะจนสำเร็จเรียบร้อยรักษาศีลแปดจำนวนสามวันด้วยกันครับ ขอจบการนำเสนอการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ